และภารกิจเราวันนี้นะครับผมก็คือการทำเพลงให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
เฮ้ยแต่ว่าไปเหมือนเขาเล่นเบสมาก่อนนะ
มา ได้ได้
โอ้ใช่สมัยนั้นแบบ
สมัยไหนคะสมัยที่ยังไม่มีหนูเป็นแฟนหรือว่าเป็นแฟนกับคนอื่นอยู่หรือว่า
อ่าใช่ สมัยที่
อ๋อ
สมัยก่อนหน้าหมวยนะเล่นเบส
อ่า อ่า
เออ
เบสได้แล้วใช่ไหม
เบสได้แล้วเหลือ edit
แล้วแต่โปรดิวเซอร์เลย
แล้วแต่มึงอัดดีหรือไม่ดีถ้าเหลื่อมเยอะกูว่าต้องทำงานเยอะ
แต่เนี้ยคือเหลื่อมไม่เยอะ
โอ้ยเยอะเลย
สวัสดีชาว MB Official นะครับวันนี้เราได้รับคำท้าให้ทำภารกิจแบบมาราธอนที่สนับสนุนโดยเนกาแฟทริปเปิลเอสเปรสโซ่
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจอะไรก็ไปดูกันไป
เสียงดังไหมข้างห้องอยู่
เขามาเตือนเราเขายังไม่ได้มาจับเรามันก็แค่เตือน
อ๋องั้นได้ไปเลยและภารกิจเราวันนี้นะครับผมก็คือการทำเพลงให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
ใช่
ปกติเขามีอะไร one day trip ใช่ไหมแต่นี่
ใช่
one day song
ใช่
แล้วก็พอเรามีใช่
<laughs> อ่ะพูดพูด
เนี่ยฟังมาไม่มีคำอะไรนอกจากคำว่าใช่เลยคิดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่เวลาทำเพลง
โอ้โหจริงๆอ่ะวันเดียวเขาว่าไม่เสร็จแต่อันนี้คือแบบเหมือนเป็นแบบภารกิจที่เราต้องทำให้ได้ไง
วันนี้ต้องเสร็จวันนี้เรามีแขกกิตติมศักดิ์นะครับเรียกว่าถ้าผมบอกชื่อไปทุกคนจะต้องแบบใครเข้ามาด้วยเหรอมีตังจ้างเขามาเหรอเขาคือ chinnebell
ใครวะ
นี่ไงงงเนี่ยพอๆในคอมเมนต์แหละใครวะ chinnebell นะครับเป็นเพื่อนผมเองนะหนึ่งในแก๊งสมาชิกบุฟเฟ่นะครับผมวันนี้เราจะไปบุกบ้านเขาไปบุกสตูดิโอเขา
อ่า นี่กำลังไปเลย
อ่า
พี่พี่สมศักดิ์รีบๆขับหน่อยเดี๋ยวไม่ทัน
สมเลิกสมเลิก
สมเลิกเหรอ
เออและตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านของคุณ chinnebell chinnebell งูมันเล็กเข้ามาอยู่ที่เอวไม่มีใครห้ามใครเธอว่าในหมู่บ้านเนี้ยหลังไหนของพี่ชิน
หลังที่มีหมาเมื่อกี้
นี่เป็นไงเสียงพี่ชินทักแล้วบอลบอลชิน chinnebell ชิน
พี่ชิน
ผมจำได้ละ
เอาละตะโกนเรียกเลยนะ
หลังนี้ผมเคยมาแล้วไงผมเคยมาแล้วแต่มันนานมาแล้วสมัยที่เขาทำบุญบ้านยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเสื้อขาวๆอยู่โน่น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 
ไม่ใช่ชินผี
โอ๊ยกลับมาก่อน
chinnebell
พี่ชินสวัสดีค่ะ
หนูมาทำอะไรอ่ะ
มึงหนูกับใครนี่เดี๋ยวนี้เรียกผู้หญิงว่าหนูเรียกอะไรอย่างนี้
มาเชิญ
โอ้โห
โอ้โหขออนุญาตนะครับผมโอ้โหอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะจริงๆตรงนี้เป็นห้องสีขาวไม่ใช่เป็นสีเทาแบบนี้มีการปรับเปลี่ยนใช่ใช่
เอ้ยเอ้ยอะไร
เอ๊ อะไรเนี่ยยังไงเนี่ย
อันนี้อันนี้คืออะไร
Happy Valentine Day
ไอพี่วายชาย
เออ
ผมบอกแล้วอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปนะฮะคุณ chinnebell
อันนี้คือเป็นคนที่จะมาช่วยเราทำเพลงวันนี้
อ่านี่เป็นหนึ่งที่จะมาช่วยบรรลุภารกิจให้ผ่านลุล่วงได้ด้วยดีเป็นไงคำโบราณ
ใช้คำว่าบรรลุโคตรศัพท์เก่าอ่ะไป
โบราณมากเออโบราณอ่ะเชิญเดินไปก่อนเลย
ไม่เมื่อกี้ไม่เดินก่อนแล้ว
ไม่ไปไปก่อน
มึงก่อนเลย
ไปก่อน
ก่อนเลยมึงก่อนเลยเดี๋ยวมึงแกล้งกูมึงเอาบันไดออกขั้นนึงให้กูล่วงอีก
เฮ้ยพี่ชินอันนี้อันนี้รูปใครอ่ะหน้าตาเขาดีนะเนี่ย
ไม่มี เดี๋ยวนะแต่ผมเห็น
อย่า
คุณทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าผมเห็นรอยมือเหมือนพลาดอะไรเนี่ย
จริงเหรอ
เหมือนคุณออกกำลังกายแบบ วิดพื้นอะไรวะ
มือลอยมืออยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อ้าวแล้วนี่คืออะไรรอยมือข้างล่าง
squat jump มา squat jump squat jump ตอนที่มาทำบุญห้องเนี่ยยังขาวโล่งอยู่
อ๋อ
มาตั้งแต่แบบไอ้ไฟนี่ยังไม่กระพริบอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คือเขาก็พริบแบบไม่ได้ว่ามันหลอดขาดอะไรใช่ไหมมันเป็นตามจังหวะดนตรี
ใช่มันบิ้วตามตามเสียงดนตรี
ไปไปสามสี่อ้าวเตอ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 
แต่กูยังไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลยนะ
เตอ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 
มันยังไม่หยุดกระพริบเลยอะ
ไม่ไม่บอกให้ไอ้หมวยหยุดดิ
เธอไปเล่นแมวข้างล่างไหม ก็คือวันนี้ผมมีภารกิจให้คุณนะครับคุณชินผมอะแต่งเพลงมาแล้วมีคนแต่งเพลงมาให้น้องอ๋องติ่มซำสุทธิปรัชญาเป็นคนแต่งเพลงสุชาวดีของฉัน
สุชาวดี เธออาจจะไม่ได้สวยอย่างใคร แต่เธอเป็นดังเจ้าของหัวใจที่ฉันมี
ทีเนี้ยเขาดูคลิปท่องเที่ยวผม vlog ไปเที่ยวเชียงใหม่กันที่น้องเขาดูคลิปแล้วเขาเลยแบบอยากแต่งเพลงมาให้ทีนี้เขาเขียนเนื้อเพลงมาให้แล้วขาดแค่ดนตรีเออปกติทำเพลงใช้เวลาเท่าไหร่
เอาจริงๆถ้าเกิดแบบสบายๆก็สักสัปดาห์สองสัปดาห์
อ้าวแล้ววันนี้ผมมีเวลาคุณทำหนึ่งวันเนี่ยได้ไหม
คุณอยู่ดึกได้ป่ะล่ะ
อยู่ดึกอยู่แล้วผมมีตัวช่วยให้คุณอยู่แล้ว
เฮ้ยสบายอย่างเงี้ย
ผมขออุบไว้ก่อนว่าคืออะไร
เฮ้ยได้
เออ
ไปงั้นเริ่มภารกิจทำเลยดีกว่า
ไป
โอเค
เนื้อเพลงอ่ะเนื้อเพลงเลยนะ
โอเคคำว่าอะไร
อ่าในน้ำในน้ำ
เออเออ
ในน้ำ
ปลาทู
ถูกเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนคำศัพท์เหรอ
เปลี่ยนมึงออกไปเลย
เฮ้ย
ไม่น่ามาเลยอ่ะปกติการทำเพลงก็คือถ้าเกิดมีเนื้อเพลงมาแล้วทำไงต่อ
ทริคของผมก็คือผมจะทำทำนองกับคำร้องก่อน
อันนี้คำร้องคืออันนี้คือคำร้องทำนอง
อันนี้คำร้องคุณหรือยัง
ก็คงมี
คือเมโลดี้
เมโลดี้ใช่
โอเคก็คือทำเป็นยังไงใช่ไหมโน้ตจะเป็นโน้ตแบบไหน
อืม
ให้
เฮ้ยเธอ
เธอ
อยากจะชวนเธอไปแอวเหนือด้วยกันสักวัน
อ่ะหยุดก่อนแล้วแล้วพอพี่บอลร้องท่อนนี้ก็เลยคิดกันไว้ว่าจะเป็นหนูร้อง แล้วเธอ
เนี่ยประมาณเนี้ย
เฮ้ย
ให้ร้องก่อนสิ
ลองสองพยางค์นะ
ประมาณนี้ครูเก่ง
เก่งจะบ้าอะไรไม่เคยฟัง
โอ้ เก่งแต่บ้า
ไม่อยากนอนยาวๆเออมันจะอย่างนั้นแหละ
อยากนอน โอเคไหม
อ่านั่นแหละ
ก็เนี่ยก็คืออยากจะได้แบบแนวป๊อปๆใสๆธรรมดาฟังง่ายๆชิวๆ
ต้องลองดูต้องลองดูไม่รู้ยากหรือง่ายแต่ใช้เวลา
เสร็จไหมวันเนี้ย ไหวหรือเปล่าทำได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ไม่เป็นไรผมมีตัวช่วยคุณ
เฮ้ย
วันนี้เอาเกิดคุณได้กินอันนี้ไปนะงานเสร็จวันเนี้ย
จริงหรือเปล่า
จริง
โอ้โห
รอผมแป๊บเดียว
เฮ้ย
นี่ อุ้ยเอามาเซอร์ไพรส์เลยเนี่ยเนสกาแฟกระป๋อง triple เอสเปรสโซ่เขาเพิ่มเอสเปรสโซ่ถึงสามช็อตและใช้นมสดแท้ๆด้วยมีวิตามิน บี วิตามิน ดี
Yes โอเคผมว่าทำงานได้ยาวๆแล้วแหละ
จัดไปทำอะไรก่อนอัดอะไรก่อน
อัดร้องเลย
ทำเพลงเป็นจริงปะเนี่ย
ถ้าผมทำเพลงนะผมจะทำรากฐานมันก่อนเดี๋ยวทำกลองก่อนเอาจริงๆมันต้องรู้ว่า tempo เพลงมันเท่าไหร่เอากีตาร์มาลองก่อนไหม
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเลย
ยังใจเย็น
มึงควบม้าปะเนี่ย อ่ะ ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บี พี เอ็ม มันมีแบบ pattern มาด้วยนะ
คือเป็น template ที่จังหวะเขา fix มาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยมันเหมาะกับแนวมึงปะ
ฮิฮิ
เย้
เฮ้
จ้าได้
ยักไกลดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันเข้ากับคอนเซปต์ตรงไหนวะ
ขึ้นเขาไงงานบวชลูก ขึ้นไปเชียงใหม่เลยได
ให้เธอจะ
้เธอกับฉันนะ
คอ ย
ไปกันสอง
โอเคไหม อู้ว่าลงตัวนี้
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
คำพูดเนี่ยต้องบอกมันว่ามันทำอะไร
ไม่ work ไม่ work
ไม่ work เลย
ไม่ work ไม่ work
ง่ะ
อ่ะอันนี้คือ part กลองแล้วเดี๋ยวจะเอา part อะไรต่อไหม
อะไรต่อ
คีย์บอร์ดด้วยเออ
มาชินอัดเบสเลย
มาพร้อม
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มามาชนก่อนอยู่กันสามคนแล้วอร่อยเข้มคูณสามซุปเปอร์ตื่น
อ๋อ
นี่ดื่มก่อนอาจจะได้ตื่นตื่นอืม
อือหือ
ไม่ เฮ้ยแต่ว่าไปเหมือนเขาเล่นเบสมาก่อนนะ
มา ได้ได้
โอ้ใช่สมัยนั้นแบบ
สมัยไหนคะสมัยที่ยังไม่มีหนูเป็นแฟนหรือว่าเป็นแฟนกับคนอื่นอยู่หรือว่า
อ่าใช่ สมัยที่แบบมีแฟนเก่าอ่ะ
อ้าว อ๋อ
สมัยก่อนหน้าหมวยนะเล่นเบส
อ่า อ่า
เออ
เบสได้แล้วใช่ไหม
เบสได้แล้วเหลือ edit
edit คืออะไรคะ
แก้ไขส่วนที่เหลื่อมส่วนที่อาจจะน้ำหนักอาจจะดังอาจจะเบาอะไรก็คือ
อืม อืม
แล้วแต่โปรดิวเซอร์เลย
แล้วแต่มึงอัดดีหรือไม่ดีถ้าเหลื่อมเยอะกูว่าต้องทำงานเยอะ
แต่อันเนี้ยคือเหลื่อมไม่เยอะ
โอ้ยเยอะเลย
ต่อไปอัดกีตาร์
เอ้ยอย่างนี้ก็น่ารักนะ
ต้องชมกันได้
ไม่เขาหมายถึงจังหวะ
กูต้องอยู่ตรงนี้ไหม
แค่ ฮะ
โอเค
อะไรนะ
โอเค
เอาหูออกโอเคแล้ว
อ๋อ
โว้ย
โอเคอัดยังไงเวลาคุณอัดกีตาร์
ผมจะอัดสอง channel channel แรกก็คือไมค์ของผมเองอีก channel หนึ่งก็คือเป็น pre ไมค์ของกีตาร์ตัวนี้
โอ๊ย
ไอ้ยังไม่โดน
ยังไม่โดนยังไม่โดนโอ้โห
เออ โอ้เข้าตา
อะไรอะไร
อ่าแทงเลยนะเดี๋ยวเจาะยะ อ่าตอนนี้นะก็คือก็ทำตัว part ดนตรีเสร็จแล้วก็เหลือแค่
part ร้อง
ใช่ร้องนี่คือเก็บไว้สุดท้าย
ทำไมทำไมเก็บไว้สุดท้ายแล้วเก็บเนี่ยก็ท้ายแล้วแห้งเป็นไงแล้วอ่ะจะอ่านร้องใช่ไหม
คุณมีเคล็ดลับดีๆไม่ใช่หรอ
มีนี่เรามีเนสกาแฟ triple เอสเปรสโซ่ดื่มมา โอ้โห ตื่นเลยวะเอาสิครับ กดอัดเลย
เฮ้เธอ อยากจะชวนเธอไปแอวเหนือด้วยกันสักวัน เธอกับฉัน ไปกันสองคน เธอไปไหม
แล้วเธอ จะพาไปที่ไหนมีอะไรถูกใจฉันหรือเปล่า ไม่อยากนอนยาวๆ โอเคไหม
มีหมูกระทะของชอบที่เธอโปรด เล่นรถไฟในป่าตอนเช้า ร้องเพลงด้วยกันกับภูเขายาวๆเธอว่าไง
ไปตั้งแต่หมูกระทะแล้ว
จับมือฉันไว้ฉันจะพาเธอไปมองทะเลหมอกบนท้องฟ้า มองทุกอย่างให้สบายใจ ตกดึกจะมีดวงดาวส่องแสงประกายวับวาวโอบกอดเราไว้ จนไม่อยากให้เวลาผ่านไป
ถ้าฉันไปกับเธอจะช่วยเธอขับรถ ข้าวของทั้งหมดเขาจะจัดเตรียมไว้ อยากปั่นจักรยานใต้ต้นไม้ใหญ่ พาไปได้ไหม
เธออยากไปที่ไหน ฉันจะพาไป เธออยากได้อะไร ฉันจะหาให้
อยากทำให้ใจสบายแล้วฉันต้องทำยังไง
ส่งมือเธอมาได้ไหม จับมือฉันไว้ฉันจะพาเธอไปมองทะเลหมอกบนท้องฟ้า มองทุกอย่างให้สบายใจ ตกดึกจะมีดวงดาวส่องแสงประกายวับวาวโอบกอดเราไว้ จนไม่อยากให้เวลาผ่านไป จับมือฉันไว้ฉันจะพาเธอไปมองทะเลหมอกบนท้องฟ้า มองทุกอย่างให้สบายใจ ตกดึกจะมีดวงดาวส่องแสงประกายวับวาวโอบกอดเราไว้ จนไม่อยากให้เวลาผ่านไป ขอบคุณนะเธอที่มากับฉัน
ขอบคุณเหมือนกันที่มีเธอใกล้ ต่อจากทริปนี้ เธอจะไปไหน
ไปไหนก็ได้ที่มีเธอ
อ้าย
เย้
สุดยอด คุณมันเก่ง คุณมันอัจฉริยะจริงนี่ผมจะให้ดูนะครับว่าตอนนี้คือตี
ครับหมดหรือเปล่า
กี่โมงแล้วอะ
ตีสามสามสิบห้าที เรามาตั้งแต่กี่โมงนะบ่ายครบรอบพอดี แต่อยู่ได้เป็นไง
อยู่ได้เพราะอะไร
เพราะอะไรล่ะ
นี่ไง
เนสกาแฟกระป๋อง triple เอสเปรสโซ่
เอาแล้วถ้าเกิดใครที่อยากซื้อ
ไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ราคาแค่
ยี่สิบบาท
แล้ววันนี้นะครับ ภารกิจของเราก็ สำเร็จ ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้มาก่อนถือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยงั้นเราขอส่งต่อภารกิจมาราธอนแบบ
เนสกาแฟกระป๋อง triple เอสเปรสโซ่ให้กับคนต่อไป
ก็ขอบคุณคุณจินมากๆเลย
ขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
ะ
ขอบคุณครับ
เพลงนี้ต้องดังร้อยล้านวิว
อืมแน่นอน
อ่า
ประตูอยู่ไหน
ทางขวา
โอเค
ใช่ทางนี้ทางนี้นู่น
โอเค
จับมือฉันไว้ฉันจะพาเธอไปมองทะเลหมอกบนท้องฟ้า มองทุกอย่างให้สบายใจ